สวัสดีครับวันนี้วันที่ 3 กันยา 2565 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเครื่องพ่นอาหารปลาอัตโนมัติครับที่ทำไว้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ น่าจะ 90% แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ไล่ลำดับเลยนะครับ จากอุปกรณ์ด้านบน ลงมาด้านล่างสุดว่าใช้อะไรบ้างครับ เริ่มด้านบนก่อนเลยนะครับ ด้านบนนี่ก็เป็นถังบรรจุครับ ก็ ปกติมันจะมีฝาปิดนะครับ แต่พอดีว่าลืมเอาฝามา ก็ตอนนี้เป็นถัง 30 ลิตรครับ 30 ลิตร ใส่อาหารเอาไว้บรรจุอาหารนะครับ ต่อจากถังลงมานะครับ จากถังลงมาก็จะเป็นตัว นี่นะครับเขาเรียกว่าข้อต่อกันซึมนะฮะข้อต่อกันซึมนะครับเป็น4นิ้ว 4 นิ้วทด 2 นิ้วนะครับ 4 นิ้วทด 2 นิ้ว ใช้ 4 นิ้วเพื่ออะไรใช้ 4 นิ้วเพื่อ ปริมาณความกว้างของก้นถังครับจะได้กว้างขึ้นอาหารจะได้ไหลได้คล่องครับประมาณนี้ครับเพราะเขาที่ก่อนหน้านี้ใช้ 2 นิ้วแล้วอาหารไหลไม่คล่องครับ เนื่องจากปริมาณด้านข้างนี่มันกว้างครับ อาหารจะเหลือค้างบริเวณด้านข้างเยอะครับ เลยต้องเพิ่มเป็น4 นิ้วครับเพราะว่าตัวถังบรรจุนี่มันเป็น ถังสำเร็จรูปครับ มันไม่ใช่ทรงกลวยครับ ต่อไปเลยนะครับต่อจาก ท่อกันซึม4ทด2นี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะอ๋อ3ทางครับ เป็น3ทางนะตัวนี้3ทาง TY 3ทาง TY 2 นิ้วครับใช้ตัว2นิ้วมา ต่อจาก3ทาง TY 2 นิ้วลงมา ก็จะมาเป็น ตัว หัวใจสำคัญเลยตัวเป่าลม blower ครับ ตัวนี้ blower ตัวเป่าลม เพื่อส่ง อาหารของเราพุ่งออกไปด้านหน้าครับ ตัว blower แล้วก็มาอัปเดตครับตอนนี้คืออัปเดตเป็นตัวนี้ฮะเป็น ตัวเกียร์ส่ายพัดลมครับตัวนี้ซื้อมาก็ประมาณ100อะไรไม่รู้จำไม่ได้100ถ้วนเรื่องอะไรไม่รู้ เกียร์ส่ายพัดลมแล้วก็เป็นชุด พัดลมเก่าครับชุดคอพัดลม มาต่อเพื่อให้มันสามารถส่ายได้ฮะ ส่ายเวลาจ่ายอาหาร ให้ส่ายเป็นวงกว้างครับ แล้วก็ ลงมาอีกนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุด control ชุด control นี่ครับชุด control ก็จะเป็น ตัวตั้งเวลาครับ Chino Timer นะฮะ ก็ตัวนี้ก็ตั้งได้เป็นชั่วโมงนาทีวินาที ก็คือตั้งได้ละเอียดครับ Chino Timer ตั้ง manual ตั้ง auto ได้หมดครับ แล้วก็ ตัวด้านหน้านะครับจะ ตัวด้านหน้านี้ก็จะเป็นท่อนิ้วข้อต่อนิ้วตัวตรงนิ้ว ใส่ไว้เพื่อ ฝนครับเวลาฝนตกมานะฮะ มันจะเข้าไปนี่แล้วมันก็จะชนกับข้อต่อด้านในแล้วก็ไหลออกมาด้านนอก จะไม่ไหลย้อนไปถึงด้านในครับ ก็คือประมาณว่าใส่เพื่อกันฝนเพราะว่า เครื่องนี้จะตั้งอยู่บริเวณกลางแจ้งจะไม่มีหลังคาคลุม ก็เลยต้องทำแบบนี้ครับถ้ามีใครมีหลังคาคลุมไว้ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ส่วนวิธีการใช้งานจะเริ่มก็อันดับแรกนะ ก็ ให้สังเกตนะครับ ตัวนี้นะตัวจ่ายอาหารด้านในนะครับดูนะครับ ตอนนี้ตัวจ่ายอาหารมันปิดอยู่นะครับ มันปิดอยู่ ทำไมถึงบอกว่าปิดอยู่ นี่นะครับ ให้สังเกตเดือยอยู่ด้านล่างคือปิด ถ้าเราจะเปิดแล้วก็หมุนครับ หมุนให้มันขึ้นมา นี่เปิดด้านสุด เปิดสุดเลยนะครับแล้วก็มาดู เนี่ยนี่คือเปิดสุดถ้าเราต้องการจะ ปรับปริมาณการจ่ายให้เล็กน้อยลง ให้ไหลน้อยลงก็ บิดมาครับ จะเอาแค่ไหนก็ตามใจบิดได้เลย บิดที่ท่อเนี่ย นี่นะครับบิดเนี่ย ปรับปริมาณได้เลย ก็ ต่อไปก็ จะ ให้ ชม วิธีการทำงานจริงๆครับก็จะลองเปิดเครื่องเป็น เมนนวลครับเปิดด้วยมือครับ คือว่ายังไม่ได้ตั้งเวลานะครับ ก็จะลองเปิดเครื่องนะครับดูว่าการส่ายของเจ้าหัวจ่ายอาหารมันช้าหรือมันไวครับประมาณนี้ครับ ก็ โอเคครับประมาณนี้ครับส่วนเดี๋ยวงบประมาณ จะลองมาคำนวณคิดให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าของทุกอย่างนี่สั่งมาจาก Lazada ครับไม่ได้ไปซื้อเองครับ ก็จะมีค่าส่งที่แพงหน่อยครับไม่รู้ว่าต้นทุนกับราคาส่งนี่มันอาจบางชิ้นอาจจะเท่ากันเลยนะครับ ก็ คิดว่าอัปเดตข้างหน้าก็จะเป็น เปลี่ยนจากถัง30ลิตรอาจจะเป็นถัง100ลิตรอะไรประมาณนี้ครับ ครับผมครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ